สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เช้าเช้า นี้ก็ ตอนเช้ามีหมอกลงหนามากเลยนะครับทุกคน เริ่มหนาวแล้วนะครับ ก็จะพามาดูแปลงนาข้าวเหมือนเดิมนะครับแปลงนาข้าวเจ้านะครับทุกคน ข้าวเจ้าข้าวกขสิบห้านะครับข้าวหอมมะลิ แปลงนี้ระบายน้ำออก สูงนะครับ ข้าวจะถอกออกร่วงกันหมดแล้วนะครับกำลังจะกลมนะครับนี่ครับ ก็สูงเหมือนเหมือนกันสูงเฉพาะรอบขั้นหน้านะครับ ความสูงกันเท่าๆกันกับข้าวของผมนะครับรอบคำ รอบคันนา แต่ไม่ล้มนะครับทุกคนนี่ครับ ไม่ล้มแน่นอนนะครับ เพราะว่า ไม่มีน้ำนะครับ การจะให้ข้าว ของเรานี้ ไม่ให้ล้มนะครับ ก็คือระบายน้ำออกครับระบายน้ำออกไม่ใช่ว่ามันจะไม่ล้มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคน ก็ช่วยได้อีกระดับหนึ่งนะครับ ทำให้ต้นข้าวมันแข็งนะครับแล้วก็ ช่วยให้ข้าวของเรานี่ สุกเร็วเหลืองเร็วนะครับถ้ามีน้ำนะครับมันก็จะสุก ช้านะครับ ก็จะช่วยให้ต้นข้าวมันอ่อนนะครับทุกคนคันมันมีน้ำแล้วข้าวอ่อนต้นลำข้าวไม่แข็งนะครับ เวลาข้าวข้าวของเราเนี่ยครับหักล้มมานะครับ รวงข้าวนะครับก็จะไปแช่อยู่ในน้ำทั้งที่เห็นว่าท่านแก่เต็มที่นะครับ ก็จะอาจจะทำให้ข้าวของเรา เน่าได้นะครับแช่น้ำก็ระบายน้ำออกดีที่สุดนะครับทุกคนนี่ครับ นี่คือข้าว เจ้าวาน นะครับ ข้าวเจ้าวาน ส่วนนี้ครับข้าวเม็ดแดง ข้าวสามเดือน นี่ครับ ข้าวสามเดือนนี่จะเก็บเกี่ยวก่อนนะครับปักดำพร้อมกันแต่ว่าอายุ ของข้าวสามเดือนอายุช่วงสั้นๆนะครับ ก็เหมาะไปทำพันธุ์ข้าวนาแล้งนะครับทุกคนครับ ข้าวเม็ดแดงไม่ค่อยงามนะครับคันมันงามมันก็จะ สมบูรณ์กว่านี้นะครับ ก็จะสูงกว่านี้นะครับ นี่ไม่สูง นะครับ ส่วนแปลงนี้นะครับ เขาเก็บเกี่ยวไปแล้วเขาก็ ตัดต่อข้าวนะครับ การตัดต่อข้าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทุกคนตัดแล้วก็เผา นะครับ ทำให้หน้าดินไม่ค่อยดีนะครับ ทางที่ดีก็ปรับปรุงดินนะครับ ไถกบดีที่สุดนะครับ นี่ครับ ตอข้าวไม่ค่อยใหญ่ครับไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับ จากแปลงนี้ก็จะพาไปดู แปลงนาข้าวเหนียวของผมนะครับ นี่คือแปลงข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวแปลงนี้นะครับกลัวข้าวสูงนะครับ ข้าวสูงก็เลยไม่ค่อยใส่ปุ๋ยไม่ใส่ปุ๋ยนะครับใส่น้อยๆใส่แบบไม่ทั่วถึงนะครับ ผลสุดท้ายก็กลายเป็นข้าวเตี้ยนะครับจากข้าวสูงกลายเป็นข้าวเตี้ยนะ ไม่งามนะครับทุกคนนี่ครับ ก็ คิดไล่นะครับ นี่คือย่านเขา สูงนะครับ คันมันสูงนะครับถ้าเกิดมันลบ ได้ผลผลิตดีนะครับ ยังไงก็ไม่ล่มนะครับสูงนี่มันอาจจะล่มส่วนหน่อย ถึงมันแก่แล้ว มันอาจจะล่มนะครับ แต่ถ้ามันขี้ไล่นะครับ มันบ่ได้เข่าเลย นะครับ ต้องให้มัน สูงไว้ก่อนงามไว้ก่อนนะครับ ถึงจะได้ผลผลิตดีนะครับ นี่ครับ ข้าวเหนียวแปลงนี้นะครับ ก็สูงพอๆกันนะครับ กับ ข้าวเจ้าครับมันงามนะครับจุดที่มันงามนะครับสูงเท่ากันเลยนะครับ กับแปลงนาข้าวเจ้ากขสิบห้า นี่ครับแปลง ใกล้ๆกันติดๆกันนี่ครับนี่ไหมครับ นี่ครับ แปลงนี้ แปลงนี้แปลง ข้าวเจ้านะครับ ข้าวเจ้าของผมสูงปล่อยน้ำออกนะครับ นี่เพื่อนๆ เสียงความคิดเห็นว่าปล่อยมีน้ำ ก็ล้มไม่มีน้ำก็ล้มนะครับ นี่ครับ ผมว่าล้มมันก็มีส่วนน้อยนะครับ ถ้ามีน้ำ นี่ระบายน้ำออกยังไม่หมดนะครับทุกคน ก็ ค่อยๆระบายออก นะครับ ค่อยๆระบายออก นี่ครับ ต้นข้าวของผมอุดมสมบูรณ์ งามมากเลยนะครับทุกคน ตาสีอ่อน นะครับ กอใหญ่ กอใหญ่มากเลยนะครับอันนี้ผมใส่รอบกบไว้นะครับ นี่นาข้าวกบเข้าไหม ต้องมาดูกันนะโอ้ น่าน่าจะมีกบอยู่นะครับทุกคน กบน้อยกบใหญ่ผมรู้เหมือนกันนะครับเอามาดูกัน กินปลาผมใช้ปลาเค็งนะครับ ปลาหมอใส่ โอ้ถูกเข้าอยู่นะคน แต่ว่าปลามันกินหมดแล้วนะครับทุกคนครับ กบหนึ่งตัวนะครับ ก็ได้สองตัวนะ นี่ครับหน้าข้าว ใครอยากได้ข้าวงาม ข้าวงามข้าว ได้ผลผลิตดีก็ต้องเอาใจใส่นะครับถ้ามันอุดมสมบูรณ์นะครับลูกๆของข้าวที่มันแตกกอออกมานะครับ ก็จะอุดมสมบูรณ์ตามไปด้วยนะครับนี่ครับ การใส่ปุ๋ยนะครับก็ต้อง เน้นเป็นพิเศษเลยนะครับระยะการใส่ปุ๋ย นี่ครับถามว่าผมใส่ปุ๋ยอะไรครับปุ๋ยยูเรียนะครับทุกคน นี่ยูเรียทั้งนั้นนะครับนี่ผลงานของปุ๋ยยูเรีย เป็นแบบไรครับใบโค้งกง สวยงามเลยนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับใบหนาปึก นี่ครับ จุดนี้นะครับปุ๋ยยูเรียลาย เป็นพิเศษเลย นะครับ นี่จุดนี้นะครับ ปุ๋ยยูเรีย นะครับ มันติดเตี้ยนะครับมันบางตาตอนมันขึ้นใหม่ๆ ผมใส่บ่อยนะครับ ใส่ไปใส่มากเข่าแตกกอนะครับงามสูงถั่วหัวเลยนะครับ ตรงไหนที่บ่งามนะครับตอนเล่าปักดำนะครับ ภายในหนึ่งเดือนนะครับเราเน้นๆปุ๋ยจักหน่อยนะครับอย่าไปใส่หลายนะครับใส่น้อยๆเดี๋ยวก็งามไปของมันเองใส่บ่อยๆนะครับ นี่ครับ เป็นข้าวเจ้า นี่ครับจุดนี้สูงมากเลยครับสูงเป็นพิเศษ งามมากเลยนะครับจุดนี้ นี่ครับเพราะว่ามีขี้งัวนะครับจุดนี้ นี่ครับ ขี้งัว หลาย หนานี่ครับใบมันครับ ใบมันโค้งมันล่มนะครับใบมันโค้ง นี่ครับเมล็ดข้าวก็ ยัง สมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใบมันใหญ่รวงข้าวมันก็ใหญ่นะครับทุกคนนี่ครับ ไม่ใช่ว่ามันจะมีแต่ใบ นี่ครับบางคนว่ามีแต่ใบนะครับ ใบสำคัญนะครับ ใบนี่ ต้องมารอเลี้ยง เมล็ดข้าวลำข้าวนะครับรับแสง ข้าวนี่มักแสงนะครับแสงแดดขาดไม่ได้ นี่ครับ จุดที่มันล่มนะครับ ก็มีนะครับแต่มันล่มมันแล้วเดี๋ยว นี่ครับมันก็จะล่มแบบนี้ล่มจะโดนแล้วนะครับ อาจจะล้มนะครับแต่มันล้มไม่หมดนะครับทุกคนนี่ครับ จะล้มแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับทุกคนนะครับ